ครับ ช่างดลครับผมใช้ไอS280นะฮะ
ครับ
แล้วก็ ติดแก๊สหัวฉีด
ครับ
แล้วมันมีปัญหาแบบ วิ่งวิ่งไปแล้วเนี่ย มัน คือจอดปุ๊บเนี่ยสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทยาวสตาร์ทถี่ก็ ไปหาช่างแถวศรีนครินทร์ นะฮะเขาบอกหม้อต้มรั่วผมเขาก็เปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนมาแล้วมาใช้มันก็ ยังเป็นลักษณะอย่างนั้นอีกครับช่างดล
มีปัญหาเรื่องการสตาร์ทยากสตาร์ทยาวนะครับ
ครับครับผม
คราวนี้ผมต้องรบกวนถามคุณผู้ฟังสักนิดนึง ถ้าเราเกิดปิดใช้ระบบเบนซินอย่างเดียวมีอาการนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยครับลองดูแล้วไม่มีครับ
โอเค ถ้าปิดระบบเบนซินแล้วอาการนี้จบไม่เป็นนะครับ
ครับผม
อันนี้หม้อต้มเปลี่ยนมาแล้วนะครับติดแก๊ส
เปลี่ยน
จำยี่ห้อที่ติดตั้งมาได้ไหมครับว่าท่านติดตั้งแก๊สยี่ห้ออะไร
ผมจำไม่ได้ครับมันเป็นหัวฉีดละของร้าน
โอเค
NP โชไกแต่ตอนนี้เขาเลิกไปแล้วตรง
คืออย่างนี้ครับเพราะว่ารถของท่านเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นหัวฉีดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน6สูบแถวเรียงเป็น W140 S280 ใช่ไหมครับ
แล้ว ครับผม ครับผม
เป็น W140 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับคราวนี้ท่านเปลี่ยนหม้อต้มแก๊สมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เปลี่ยนหม้อต้มแก๊สกี่แรงม้าครับรู้สเปคไหมครับเปลี่ยนหม้อต้มแก๊สยี่ห้ออะไรครับทราบไหม
สามแรงหรือกี่อะไรมันมีอะไร3,000เท่าไหร่เนี่ย
ยี่ห้ออะไรจำได้ไหมครับ
ผมก็ไม่
จำยี่ห้อหม้อต้มได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับช่าง
โอเคคราวนี้ปัญหาที่ เกิดขึ้นเนี่ยยังแก้ไม่จบก็คือมีอาการสตาร์ทยากสตาร์ทยาวในขณะที่ใช้แก๊สนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มีการรั่วซึมในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหม้อต้มรั่วก็ดีนะครับหรือว่าตัว
ครับผม
solenoid นะครับที่มีปัญหาหรือว่าในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆของเครื่องยนต์นะครับแล้วรถของท่านได้ทำการตัดปั๊มติ๊กไหมครับ
ครับ
ตัดปั๊มติ๊กไหมเวลาติดแก๊สแล้วตัดการทำงานของระบบปั๊มติ๊กไหมครับเมื่อเครื่องยนต์เปลี่ยนเป็นระบบเชื้อเพลิงแก๊ส
ก็
LPG
ผมไม่มีความรู้เลยครับขอโทษทีอันเนี้ยก็ต้องซื้อ่
อันนี้คือ ทานต้องไปให้ช่างทำการตรวจเช็คก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ท่านใช้งานระบบเบนซินแล้วปกติทุกอย่างนะครับมีปัญหาเฉพาะตอนใช้แก๊สหลังจากที่ท่านใช้แก๊สแล้วระหว่างวันไปจอดเนี่ยปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องสตาร์ทยากสตาร์ทยาวเพราะฉะนั้นต้องนำรถเข้าไปโปรแกรมนะครับโปรแกรมตรวจสอบกล่อง
ครับ
ECU ของระบบแก๊ส LPG นะครับในกรณีที่ท่านตรวจเช็คระบบ
ครับ
ปกติของหม้อต้มก่อนนะครับว่าไม่รั่ว
ครับ
นะครับหัวฉีดแก๊สไม่รั่วหม้อต้มแก๊สไม่รั่วเราเอารถของเราเนี่ยเข้าไปโปรแกรมกล่อง
ครับ ครับ
ECU ของแก๊สไปตรวจสอบสภาวะความผิดปกติของระบบแก๊ส
ครับ
LPG นะครับบางทีกล่องอาจจะรวนนะครับอาจจะเซตค่าไม่สมบูรณ์ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านติดตั้งมา
ครับ ครับผม
นานแล้วนะครับมีโอกาสเป็นไปได้อาจจะไม่ได้ไป
ครับผม
service ไม่ได้ไป reset ไม่ได้ไปตั้งค่าจึงเป็นเหตุให้มีปัญหานี้เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ไปเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งหาอู่ที่2ครับเป็น
แล้ว
second opinion ตรวจสอบเป็นอู่ที่ 2อีกครั้งหนึ่งในเรื่องระบบแก๊สนะครับ
ครับ ก็จะขอให้ช่างดนแนะนำผมอยู่แถวเมกาบางนาครับ
แถวเมกะบางนามีจริงๆมีร้านติดตั้งแก๊สชั้นนำเยอะแยะมากมายเลยนะครับลอง search หาข้อมูลใน Google ได้เลยนะครับร้านที่
ไม่รู้จัก
รับดูแล service แก๊สนะครับ
ครับถ้าช่างดนมีช่วยแนะนำหรือไม่ผมไปหาช่างดนเลยก็ได้
ครับ อันนี้คือเคสนี้สามารถแก้ไขได้แต่ปัญหาท่านอยู่ค่อนข้างไกลนะครับลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำดูก่อนนะครับ
ก็ ลาดปลาเค้าผมวิ่งวงแหวนไปเดี๋ยวก็ถึงนะ
อันนี้คือในกรณีที่สะดวกที่ช่างดลนะครับก็ยินดีดูแลให้นะครับอาการนี้สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับช่างดลจะตรวจเช็คตรวจสอบก่อนแล้วก็แจ้งท่านก่อนว่าอะไรเสียนะครับถ้าท่านสะดวกที่ช่างดลนะครับถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับลองหาอู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการดูถ้าสะดวก
อ่า ครับ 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 ครับผม ลาดปลาเค้า 54ใช่ไหมครับ
52ครับ52นะครับอันนี้คือในกรณีที่ท่านสะดวกที่ช่างดลนะครับยังไงต
52นะ ค้รับ
องนัดหมายล่วงหน้านะครับเพราะว่าจะมีคิวซ่อมรถค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ เอานัดหมายกับท่านได้เลยไหมครับช่างดน
ต้องรบกวนนัดหมายกับทางแอดมินนะครับแอดมินเพจนะครับครับผมครับ
เหรอ
ครับเบอร์โทรและศัพท์นะครับเบอร์โทรนะครับ
ฮะ
093ครับ
ครับครับ
093นะครับ
ครับครับ
592
ครับ
2447นะครับ
ครับผม
ยังไงสอบถามคิวนัดก่อนนะครับอันนี้คือในกรณีที่ท่านสะดวกที่ช่างดลนะครับครับผมครับ
ครับ ครับครับแล้วก็มันมีอีกนิดนึง
ยินดีครับครับ ครับ
คือเวลาวิ่งไปเนี่ย เรา เวลาจอดหรือติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเกียร์เนี่ยมันจะวุบวุบวุบมัน เหมือนกับกระตุกกระตุกอะครับ
ตอนเป็นแก๊สหรือเป็นน้ำมันครับ
บอกไว้ด้วยนะเดี๋ยวไปให้ช่างดูทีเดียวเลยดีกว่า
ตอนเป็นแก๊ส LPG หรือเป็นน้ำมันครับ
เป็นแก๊สครับเป็นน้ำมันไม่เป็น
โอเคน้ำมันนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับ
ครับ
ที่ช่างดลบอกไปนะครับต้องเข้าโปรแกรมกล่อง ECU ของแก๊สดูครับว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากส่วนผสมที่ไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่าในส่วนของระบบแก๊สนะครับอีกอันนึงนะครับที่อยากจะให้ตรวจเช็คตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากการตรวจเช็คระบบแก๊สแล้วนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่ใช้งานแก๊ส
ครับ ครับผม ครับ
LPG เนี่ยเขาจะค่อนข้าง sensitive นะครับถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถยนต์มีปัญหายกตัวอย่างเช่นหัวเทียน และคอยจุดระเบิดนะครับถ้าเกิดว่าหัวเทียนเสื่อมสภาพหรือคอยจุดระเบิดรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีปลอกคอยเป็นยางบางทีปลอกคอยปริแตกนะครับทำให้การจ่ายไฟไม่สมบูรณ์นะครับรุ่นนี้ก็มีผลเหมือนกันทำให้เครื่องยนต์เดินไม่สมบูรณ์ในขณะใช้แก๊สและจอดเดินเบาครับผม
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับครับผม ผมว่าผมเอาไปให้ช่างโดนดูเลยดีกว่า
<laughs> โอเค
แน่นอนกว่า
ครับครับครับ
เอานั่นนะเพราะว่ามันถ้าไม่นั่นมันไม่จบนะฮะช่าง
ไม่เป็นไรครับเอางี้ฮะถ้าท่านสะดวกที่ช่างดลนะก็โทรศัพท์ไปนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับ
ไปเนี่ย เขา นัด ครับ ครับ
โอเคครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับผมช้างนะฮะชื่อช้าง
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ